สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนครับ มาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ มาพ้อกันตอนเย็นๆ แลงๆ แบบนี้ ก็แสดงว่าเฮาต้องมีอาหารรสเด็ดเมนูมาแนะนำกันเนาะครับ ผมมื้อนี้สิมาพาพี่น้อง พาเพื่อนๆ มาลองทำน้ำพริกมาเลย์ น้ำพริกสิงคโปร์ บ่แน่ใจว่าน้ำพริกอิหยังคือกันครับ แต่กำลังเป็นกระแสมาสักพักหนึ่งเนาะ ที่เขาเอาไปกินกับใบบักฮุ่ง ยอดบักฮุ่งนี่แหม แต่ว่าผมเองหาใบบักฮุ่ง ยอดบักฮุ่งบ่ได้แหม แต่ว่ามันก็มีผักอย่างอื่นอยู่ ก็ลองมาเฮ็ดเบิ่งครับ ส่วนผสมเฮาก็สิตามที่เห็นเลยเนาะ พริกผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลาย ผู้ใดบ่กินเผ็ดก็บ่ต้องใส่หลายครับ นี่เลยวัตถุดิบหลัก ปลาจิ้งจ้าง ปลาเล็กปลาน้อยนี่ครับ ทอดหอมๆ เด้อครับ ให้มันกรอบๆ แต่ว่าเฮาบ่ได้เอาเนื้อปลาใส่ลงไปเด้อครับ เฮาทอดให้มันมีกลิ่นหอม ให้น้ำมันมันหอมปลา โอ้ ทอดมื้อนี้นี่หอมเบิดเฮือนเลยครับ กลิ่นนี่ฟุ้งมาก ต้องเปิดประตูหน้าต่างออกหมดเลยนะครับ แต่ว่าก็หอม บางอันมันสิเค็ม เฮาเอาไปล้างก่อนเด้อครับ ล้างจั่งมาทอด มันจั่งบ่ค่อยเค็ม หลังจากนั้นเฮาก็เอาส่วนผสมเฮามาผัดครับ ผัดใส่น้ำมันอันเก่าที่เฮาทอดปลาหว่างหนึ่งหั่นล่ะ ผมก็สิเพิ่มพริกแห้งลงไปเพื่อความเผ็ดสะใจ รสชาติจะได้จัดจ้านนะครับ บัดนี้เฮาทอดเสร็จแล้วมันเปื่อยมันสุกแล้ว เฮาก็เอามาปั่นครับ ปั่นใส่เครื่องปั่นนี่แหละ ผู้ใดสิเอาไปตำอย่าไปตำเด้อ มันสิกระเด็นเข้าตา เพราะว่ามันเป็นน้ำนะครับ ปั่นให้มันละเอียดนะครับ ปั่นละเอียดแล้วบัดนี้เฮาก็สิเอาไปลงไปผัดอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาลงไปผัดใส่กระทะอันเก่านั่นล่ะ ที่เฮาทอดปลาหว่างหนึ่งหั่นล่ะครับ เอาไปผัดนะครับ ผัดแล้วก็ปรุงรสนะครับ ผัดแล้วก็ปรุงรสให้อร่อยนะครับ เพราะว่ามันยังบ่มีรสชาติเนาะ นี่ครับ ผมก็สิเริ่มเอาน้ำพริกที่เฮาปั่นลงหั่น ใส่น้ำลงไปจักหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่ามันสิแบบเข้มข้นเกินไปนะครับ ใส่กะปิอย่างดีนะครับ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยพวกเครื่องปรุงนะครับ ผมจะใส่เป็นผงชูรสนะครับ ผู้ใดบ่ใส่ก็ได้ บ่มักผงชูรสก็บ่ต้องใส่ แต่ว่าผมใส่เพื่อความนัวนะครับ แต่จริงๆ แล้วมะเขือเทศกับหอมแขกหอมใหญ่เนี่ยมันก็นัวอยู่แล้วล่ะครับ แต่ว่ามันขาดบ่ได้อีหลี ผู้ใดบ่ใส่ก็บ่เป็นหยังครับ แล้วแต่คนมักเนาะ ของกินอยู่ที่คนชอบนะครับ แล้วเราเอาไปผัด ผัดครับ ผัดให้มันงวด ให้มันแบบเหนียวๆ จักหน่อยไหมครับ
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ
แค่นี้เลยครับ น้ำพริกอันนี้เฮ็ดง่าย หอมครับ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมผักครับ ผักนี่ขาดบ่ได้เลย กินน้ำพริกก็ต้องมีผักครับ ผมก็สิต้มผัก ต้มบักเขือ ผักบุ้ง กระเจี๊ยบนะครับ ดอกแค เพื่อที่ไปกินกับน้ำพริกมาเลย์ น้ำพริกสิงคโปร์อันนี้แหละครับ บ่มีผักนี่บ่ได้ ผมนี่ขาดบ่ได้เลย มื้อใดบ่ได้กินผักถือว่าแบบ โอ้ คือจั่งบ่ได้กินข้าวนี่แหมครับ เนาะ ก็เป็นจั่งซี้ล่ะบ้านเฮา ผักบุ้งนี่เก็บมา ว่ามันเก็บมา ซื้อมา 2,000 ปีแล้ว บ่ได้เฮ็ดกินจักเทื่อ ตอนแรกว่าสิมาแกงเทโพ ก็เลยขี้คร้านครับ ก็เลยได้เอามาลวกกินกับน้ำพริกนี่แหละครับ หลังจากเฮาลวกแล้ว เฮาสิไปกินกันเลยนะครับ บัดนี้น้ำพริกมาเลย์ ผักลวก ผักสดก็มีนะครับ มะเขือเปราะ มะเขือตอแหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้กินข้าวเหมือนเดิมครับ ข้าวเย็นนี้มีเมนูผัดถั่วลันเตาหวานใส่อกไก่นะครับ แล้วก็เห็ดหอมนะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นปลาเล็กปลาน้อย ปลาเล็กปลาน้อย ปลาจากราชาอาหารทะเลชุมพรนะครับ พูดถูกหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกมาเลย์นะครับ น้ำพริกมาเลย์ น้ำพริกสิงคโปร์ น้ำพริกหยังบุที่เขาเฮ็ดนั่นแหละครับ แล้วอยากกินเลยลองเบิ่งนะครับ ไม่ใช่น้ำพริกกะปินะ แต่ก็ใส่กะปิ ใส่กะปิบ้านกะปิชุมพรลงไปนะครับ ใครอยากกินอยากชิมก็ลองสั่งดูนะ มีทุกบ้านเลย ทุกสื่อ ทุกแพลตฟอร์มนะครับ ลองหาดูนะครับ ขายของให้เพื่อนนิดนึงนะครับ มากินกัน มื้อนี้ก็ โอ้ย หลาย ผักก็หลาย ทั้งผักสดผักต้มนะครับ กับข้าวสวยร้อนๆ กินคนเดียวเหมือนเดิม บ่มีผู้อยู่นะครับ หลานก็ยังบ่กลับมา ก็เลยได้กินคนเดียว มาลองชิมน้ำพริกกันดู ไม่ใช่น้ำพริกกะปิเด้อ นี่เด้อ บ่แม่นน้ำพริกกะปิ แต่ว่าเฮาก็ใส่กะปิลงไปคือกันครับ เห็นเขากินอีกแล้ว มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนี่เห็นแต่คนกินอันนั้นอันนี้ก็อยากเด้นะครับ ก็ลองทำดู ทำไม่ยากนะครับ ทำง่ายๆ มากเลย ในคลิปเต็มจะมีวิธีทำให้ดูนะครับ คลิปเต็ม แต่อันนี้ก็คือ ใครยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูได้นะครับ มีลงในทุกแพลตฟอร์มเหมือนกันนะครับ มา กินกับผักต้มอร่อยมากเลย กับปลาเล็กปลาน้อย มันสิเป็นน้ำพริกที่แบบเอาไปผัดๆ นะครับ เอามะเขือเทศ เอาหอมแขก เอาพริกลงไปทอด ทอดแล้วก็เอามาผัด ทอดแล้วก็เอาไปปั่นก่อน ไปปั่นแล้วก็เอามาผัด ผัดแล้วก็ปรุงรสนะครับ อร่อย อร่อย อร่อยมากเลยนะ อร่อยกว่าน้ำพริกกะปิอีก ใครยังไม่เคยกิน ไม่เคยทำ ลองทำ มันสิมีความมันไหมครับ ความมัน ความหวานของมะเขือเทศ ความหวานของหอม ใครจะใส่หอมแขกก็ได้นะ ผู้ใดบ่มีก็ใส่หอมแดง หอมแดงบ้านเฮาไหมครับ อร่อย คลุกข้าวอร่อยมาก ผู้ใดบ่เคยเฮ็ด ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ ถือว่าสุดยอดเลย กินกับผักหลายๆ กินกับผักเยอะๆ ครับ จะได้ไม่อ้วน กระเจี๊ยบนี่ของโปรดเลย อร่อยจริงๆ นะครับเนี่ย ไม่ได้พูดเล่น แซ่บอีหลี บ่ได้เว้าเล่นนี่นี่ ผัดถั่วลันเตาก็อร่อย ถั่วลันเตาหวาน กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บด้วยนี่ ผัดก็อร่อย ทานสดก็อร่อย เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ ผู้ใดมาก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ